เอาละยังไงงานนี้เมื่อทางด้านของทางฝั่งหยุดไม่อยู่แล้วลิเวอร์พูลเตรียมจะคว้าแข้งใหม่อีกหนึ่งรายหลังจอดได้เอกิติเก้นะ เอาละยังไงเมื่อโรมาโน่แฉลิเวอร์พูลยังไม่ล้มดีลในการจะแย่งตัวอิซักจับตาต่อเนื่องแม้นิวคาสเซิลจะขวางทางก็ตามที เอาละยังไงเมื่องานนี้นิวล่านูเยสเสริมหอกแทนหลังโดนหงปาดเอกิติเก้นะ เอาละยังไงห้าเหตุผลที่มัชเกฮีบอกกับลิเวอร์พูลผู้นำแกร่งแท็กติกเข้าแผนสล็อตจริงๆ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางหยุดไม่อยู่แล้วนะฮะเมื่อลิเวอร์พูลเตรียมจะคว้าแข้งใหม่อีกหนึ่งรายหลังจอดได้ตัวเอกิติเก้โดยทางอาร์ตสื่อชื่อดังของสเปนรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงไม่หยุดเสริมทัพตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ง่ายๆแม้กำลังเดินหน้าเต็มตัวเพื่อจะปิดดีลอูโกเอกิติเก้ดาวยิงชาวฝรั่งเศสในขณะนี้ก็ตามทีโดยลิเวอร์พูลใกล้จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวอูโกเอกิติเก้เมื่อนิวคาสเซิลคู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถอนตัวแล้วหลังถูกไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต้นสังกัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันปฏิเสธข้อเสนอที่ยื่นไปจำนวนเจ็ดสิบล้านปอนด์หรือราว สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ตอนนี้ลิเวอร์พูลตกลงสัญญาส่วนตัวเป็นเวลา หก ปีได้แล้ว และก็อูโกเอกิติเก้ก็ขอขึ้นบัญชีในการย้ายทีมด้วยจึงเหลือแค่การเจรจาตกลงค่าตัวในครั้งนี้เพิ่มเติมเท่านั้นแต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตต้องการข้อเสนอที่ใกล้เคียงกับค่าที่สัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรหรือว่าราวประมาณ แปดสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์คือ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทในครั้งนี้แม้ว่ากำลังวุ่นอยู่กับดีลของอูโกเอกิติเก้แต่ว่าล่าสุดทางอาร์สเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลยังคงมีแผนในการที่จะคว้าตัวชาเรลฮาชโตกองหลังดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่มาเสริมเกมรับอีกคนกันอีกด้วยหงแดงยังคงต้องการเสริมแนวรับในช่วงเสมอนี้หลังจากการขายจาเรลคอนซ่าไปให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้ก็ยังคงไม่ได้ตกลงต่อสัญญาและอาจจะรอเวลาย้ายไปที่เรอัลมาดริดแบบที่ไม่มีค่าตัว ทำให้ลิเวอร์พูลพร้อมจะดึงจาเรลฮาโตมาเป็นตัวแทนในระยะยาวซึ่งก็เล่นได้ทั้งประกันหลังและก็แบ็กซ้ายรวมไปถึงถนัดเท้าซ้ายตามที่กุนซืออาร์เน่ สล็อตต้องการในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยแต่คาดการณ์กันว่าอาแจ็คต้องการค่าตัวอยู่ที่ประมาณราวหกสิบล้านปอนด์หรือราว สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลได้ผู้เล่นเข้ามาใหม่และหกรายก็คือเจเรมี่ฟิมปงอาร์มินเปฟซี่ฟอเรียนเวียด มิลอสเคอร์เคสจอร์จี้มามาดาวิชรีและก็เฟรดดี้วูดแมนแต่ก็ยังคงมีแผนในการเสริมทัพกองหน้าและก็กองหลังอีกสองตำแหน่งเพิ่มเติมในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์ อิซักอย่างใกล้ชิดแม้ว่านิวคาสเซิลจะปฏิเสธข้อเสนอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์พร้อมกับเสียบทันทีหากว่ามีความเปลี่ยนแปลงโดยยังมีข่าวลือกับทีมซาอุดิอาระเบียแอบทาบทามนักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนเปิดเผยลิเวอร์พูลยังคงจับตาสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าชาวสวีดิชอย่างใกล้ชิดแม้ว่านิวคาสเซิลยืนกรานปฏิเสธที่จะขายนักเตะในครั้งนี้ก็ตามทีหงแดงลิเวอร์พูลพยายามที่จะเซ็นสัญญาเป็นหน้าเป้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คืออิซักโดยสโมสรพร้อมทุ่มเงินทำลายสถิติของตัวเองที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทแต่สาริกาดงปฏิเสธอย่างไม่ใยดีโดยจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีสื่อหลายสำนักรายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลเบนเข็มไปหาอูโกเอกิติเก้ดาวยิงตัวเก่งของอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อจะหวังได้ตัวมาร่วมทัพในกรณีที่พลาดคว้าตัวอิซักอย่างไรก็ตามโรมาโน่เปิดเผยบอกว่าทีมของกุนซืออาร์เน่ สล็อตยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ของกองหน้าทีมชาติสวีเดนอย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องราวของอิซักขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลในตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลยืนยันในจุดยืนยันของตนเองแต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลก็พร้อมจับตาดูสถานการณ์ครั้งนี้อยู่ตลอดเวลาในครั้งนี้เช่นเดียวกัน จากนั้นของสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าอิซักมีแนวโน้มอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไปแม้จะมีการรายงานข่าวที่น่าประหลาดใจบางกระแสออกมาว่าอันฮิรันสโมสรในซาอุดิอาระเบียได้เริ่มพูดคุยกับทีมงานของนักเตะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในครั้งนี้แล้วก็ตามทีนะ อารันยังไงสปอร์ตบิลรายงานข่าวบอกว่านิวคาสเซิลกำลังพิจารณาคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของลิเวอร์พูลมาสู่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คช่วงซัมเมอร์นี้หลังล้มเหลวในการที่จะล่าตัวอูโกเอกิติเก้กองหน้าแฟรงก์เฟิร์ตที่มีแววว่าจะย้ายไปเล่นในถิ่นแฟแอนฟิลด์โดยก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลพยายามอย่างหนักที่จะเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าโดยยื่น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อจะขอซื้อเอกิติเก้แต่ว่าโดนแฟรงก์เฟิร์ตปฏิเสธไปจนต้องถอนตัวออกมาจากดีลนี้และกลายเป็นลิเวอร์พูลที่ใกล้คว้าดาวยิงชาวฝรั่งเศสรายนี้ไปร่วมทีมเต็มทีหลังตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยทั้งนี้จากกรณีดังกล่าวทำให้นิวคาสเซิลต้องมองหาเป้าหมายอื่นๆและตามการรายงานข่าวล่าสุดระบุเลยนะว่านิวคาสเซิลกำลังพิจารณาในการที่จะคว้านูเยสจากลิเวอร์พูลเนื่องจากว่ามองว่าเป็นที่ลิเวอร์พูลกำลังจะได้เอกิติเก้มาเสริมร่วมทีมและก็น่าจะส่งผลกระทบต่อโอกาสในการลงสนามของนูเยสอย่างแน่นอนและเอ็ดดี้ฮาวของกุนซือของนิวคาสเซิลก็มองถึงการจับคู่ดีแดนหน้าระหว่างนูเยสกับอเล็กซานเดอร์อิซักว่าจะช่วยยกระดับเกมรุกของทีมได้อย่างแน่นอนในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ ลิเวอร์พูลเตรียมเสริมแนวรับแทนคอนซ่าโดยที่เล็งเป้าไปที่มาสเกฮีเซนเตอร์จอมนิ่งจากพาเลซแม้ว่าค่าตัวสูงแต่ว่าเหมาะ ทั้งระบบนะฮะของสล็อตและก็จิตวิญญาณความเป็นผู้นำในสนาม หลังจากที่จาริลคอนซ่าตัดสินใจย้ายไปเล่นกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนทำให้ลิเวอร์พูลต้องเซนเตอร์หาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเป้าหมายหลักก็คือมาสเกฮีกองหลังจอมแกร่งของคริสตัลพาเลซเกฮีเองสร้างผลงานได้อย่างคงเส้นคงวาให้กับทัพดีอีเกิลนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเขาคนนี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ตอนนี้นักเตะเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวและนั่นก็เป็นโอกาสที่หงแดงลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะมาร่วมทัพช่วงซัมเมอร์นี้โดยแม้นักเตะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวแต่ว่าพาเลซเองก็มุ่งมั่นที่จะเอาค่าตัวของเขาให้สูงที่สุดและก็มีการรายงานจากทางด้านของเดอะการ์เดียนสื่อดังในอังกฤษระบุว่าพวกเขาตั้งค่าหัวเกฮีเอาไว้อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทอย่างไรก็ตามหงแดงไม่ยอมจ่ายเงินตามตัวเลขที่พาเลซต้องการอย่างแน่นอนแต่ว่าการนั้นเมื่อเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ดีอีเกิลอาจจะต้องเผชิญกับแรงกดดันในการขายเกฮีและแน่นอนว่านี่คือกองหลังที่สาวกเดอะคอปตื่นเต้นเป็นอย่างมากหากได้ตัวมาร่วมทัพแน่นอนว่าเกฮีเป็นกองหลังที่ยังคงหนุ่มยังแน่นเต็มไปด้วยประสบการณ์ทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติแต่ว่าเขาเหมาะกับระบบการเล่นของอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตช์หรือไม่ เริ่มกันที่หนึ่งก่อนก็แล้วกันงานนี้พาเลซพร้อมขายมาสเกฮีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแฟนบอลคริสตัลพาเลซต้องการจะเก็บมาร์เกฮีเอาไว้อีก สิบสอง เดือนแม้จะเสียนักเตะ ไปแบบว่าฟรีเอเจนต์หลังจากที่จบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แต่จากมุมมองทางด้านธุรกิจมันคงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีที่จะพยายามยื้อนักเตะเอาไว้กับสโมสรจนหมดสัญญาแม้นโยบายของพาเลซก็คือการซื้อนักเตะที่ยังคงหนุ่มและก็กระหายความสำเร็จจากทีมระดับแชมเปี้ยนชิพแต่ในกรณีของเกฮีซึ่งย้ายมาจากเชลซีแต่เขาใช้เวลาเล่นแบบยืมตัวกับสวอนซีและโดนขายแบบถาวรให้กับดีอีเกิลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่ามันคงไม่ใช่เรื่องดีถ้าหากว่าพาเลซปล่อยนักเตะสำคัญออกไปแบบฟรีเอเจนต์ดังนั้นถ้าหากไม่สามารถขยายสัญญาเกฮีได้สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือการขายเขาโดยที่ยอมลดค่าตัวเหลือประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์คือราว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทแม้ต้นสังกัดของนักเตะจะพยายามเพิ่มค่าตัวนักเตะให้ได้มากกว่านี้แต่ว่าตอนนี้พวกเขาต้องมองว่าเป็นความจริงแล้ว ต่อมาข้อที่สองนิ่งและก็มั่นใจเข้าไว้ นั่นคือจุดแข็งสำคัญเลยนะหากมองจุดแข็งของเกฮีต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะโดยสิ่งแรกที่โดดเด่นก็คือความนิ่งและความมั่นใจในการเล่นเกมรับนักเตะแทบจะไม่เคยแสดงอาการลนลานหรือว่าตื่นตระหนกแม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันเซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นกองหลังที่รับมือกับสถานการณ์ดวลตัวต่อตัวได้ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการปะทะบนพื้นดินซึ่งเขาเองมักจะชนะในอัตราที่สูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแทบจะไม่ต้องเคยเสียเปรียบในจังหวะแบบนี้เลย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทักษะการจัดระเบียบการเล่นเกมรับ และความเป็นผู้นำ รวมไปถึงความเข้าใจตำแหน่งการยืน และสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะว่าเกฮีแทบจะไม่เคยหลุดตำแหน่ง หรือว่าปล่อยให้ตนเองนั้นโดนเจาะผ่านง่ายๆเลยเนาะ และสุดท้ายข้อที่สาม จุดอ่อนคือลูกกลางอากาศ หนึ่งในจุดอ่อนที่เกฮีต้องปรับปรุงอย่างมากก็คือการเล่นลูกกลางอากาศ ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับนักเตะ โดยเฉพาะการเล่นในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีที่เน้นการเล่นบอลโด่ง และการปะทะด้านร่างกายเป็นหลัก ลองนึกถึงบางจังหวะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาดูสิ เมื่อเกฮีมักถูกเล่นจากลูกโด่ง โดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือ ประตูแรกของเออร์ลิง บาวฮาแลนด์ในเกมที่พาเลซแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกันไป สองต่อสอง ที่เซลเฮิร์ฟพาร์ค ตอนนั้นฮาแลนด์วิ่งหนีตัวประกบมาอยู่ฝั่งที่เกฮียืน และกระโดดขึ้นอย่างเหนือกว่าชัดเจน ซึ่งเกฮีไม่สามารถที่จะรับมือได้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันทุกครับ